เดินเป็นนกเพนกวินเลย
จังหวัดน่านเรามีพื้นที่ 80% นะครับเป็นพื้นที่ป่านะครับแล้วก็เป็นภูเขาสูงนะครับทำให้เมื่อเกิดฝนตกเนี่ยนะครับการไหลของน้ำเนี่ยไหลแรงรุนแรงนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับ
ที่ราบมีน้อยชุมชนนะครับจะอาศัยอยู่ตาม ที่ราบริมแม่น้ำเป็นส่วนมากนะครับผมปัญหาที่เราเจอเสมอคือหน้าน้ำนะครับน้ำก็หลากนะครับน้ำก็หลากทำให้มีปัญหา น้ำกัดเซาะตลิ่งบ้างหรือแม้กระทั่งว่าท่วมไร่นาส่วนโดยเฉพาะปี 53 นะครับบ้านปราสาทที่นี่โดนพายุนะครับพนังแตกครับผมแล้วก็น้ำท่วมตอนนั้นได้รับความเสียหายไปอย่างมากแต่ตอนนี้พนังก็ยังมีบางส่วนที่ชำรุดอยู่นะครับเนาะก็จะมีการซ่อมแซมต่อไปก็ได้เสนอการร่วมกันว่าเสริมเติมเต็มน้ำทั้งหลายนะครับเสียหายเป็นอย่างยิ่งนะครับนี่ในภาพบริบทรวมและผม
บริหารจัดการทรัพยากรน้ำร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเป็นหน่วยงานกลางสำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบด้วย 4 กิจกรรมหลักได้แก่พิธี
Brand Ambassador คุณเชอรี่เข็มอักษรศิริสุขะ พี่น้องประชาชนและกรน้ำแห่งชาติได้รายงานให้ทราบอยู่แล้วนะครับ โดยในวันนี้เราก็ได้จัดโครงการนี้ภายใต้ชื่องานรักโลกด้วยมือเราที่จังหวัดน่านทำให้คุณภาพน้ำที่ใช้ในการผลิตประปาธรรมชาติโดยการปลูกป่าพื้นดักตะกอนไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการผลิตน้ำประปาภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาจเพื่อการอุปโภคบริโภคการส่งเสริมการรับรู้
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติน้ำนะคะ
ฝนเริ่มมาแล้วครับ
ประชาสัมพันธ์ด้วยไหม
คือการปลูกต้นไม้ปลูกแฝงนะคะกิจกรรมจะเหลืออีก3อย่าง
แล้วเอาเงินกองทุนตรงนั้นมาทำ ทางท่านก็ประหยัด
อย่าเพิ่งลงไปหมดลูกให้อยู่ข้างบนด้วย หนึ่ง มาต่อแถวนะคะเดี๋ยวเราจะมี
ประหยัดงบประมาณอีก เช่นงานเราก็ไปจับมือ
ลำเลียงนะคะส่งต่อค่ะ ต้นตั้งแต่เราปลูกคราวที่แล้วแล้วก็เรามีบางส่วนที่จะปลูกในวันนี้ด้วยนะคะ
คือเราต้อง รณรงค์แบบเนี้ย ว่าในเรื่องของโดยเฉพาะต้นน้ำ โดยเฉพาะจริงๆเนี่ยเป้าหมายผมอะตั้งแต่ทำโครงการปลูกป่า
ช่วยกันนะคะ
ผมอยากจะให้ที่เนี่ย
ประชาชนของเราอยู่นะคะ
ข่าวเนี้ยมันอาจจะไม่เป็นข่าวไม้อาจจะเป็นดูว่ามันก็ยังก็ ช่วย
สำหรับกิจกรรมข้างล่างนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมความเชื่อที่จะให้ดูถึงความเราค่ะ เป็นเรื่องของการปักตะแหลวนะคะเขาเรียกว่าตะแหลวนะคะภาษาถิ่นเรียกว่าตะแหลวที่38แล้วก็นะคะ 2 3 ศพ ตอนของการปลูกต้นไม้นะคะ
ลงไปมาก แล้วมันก็ลึกเป็นเกือบ 2 เมตรได้
เราต้องปลูกเป็นแนวแบบ
ครับเขาจะได้มันจะได้แน่นๆ ครับ เป็นไง เป็นยังไง
แต่งูอ่ะ ไป แม่งเนี่ย หาโดนกัน เอาเยอะแค่นี้ไง เอาความเขาบอก ห้ามเอาความพี่
แกตกแล้ว เขาก็เลย เริ่มหนักแล้วนะครับเริ่มหนักแล้วนะ
ยังมีได้